ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันสิ้นเดือน สิงหานี้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนหน้าที่ สี่สิบสาม ต่อนะคะ อ่า หน้าที่ สี่สิบสาม เนี่ยนะ เรื่อง การอ่านในใจนะคะ อ่า นักเรียนเตรียมขีดนะ การอ่านในใจคืออะไร การอ่านในใจก็คือการอ่านเงียบๆนะคะ เป็นการอ่านเพื่อค้นหาความหมายจากตัวหนังสือ และก็เป็นการเพิ่มพูนสติปัญญาให้กับผู้อ่านนะคะ อ่า ต่อมาย่อหน้าสองเลย ย่อหน้าสองนะคะ ผู้อ่านเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่ตนเองอ่าน อ่า คิดด้วย ตัดสินใจด้วย แก้ปัญหาได้ วินิจฉัยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่เราอ่านได้ อ่า แล้วก็นำประสบการณ์จากการอ่านเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อ่า มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง เลย นักเรียนจะต้องจับใจความสำคัญได้ อ่า หมายถึงอะไร การจับใจความสำคัญในที่นี้ก็หมายถึงว่านักเรียนจะต้องตอบคำถามให้ได้นะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ อ่า ตัวอย่างเช่นเนี่ยนักเรียนช่องสีฟ้าเนี่ย อ่า คะน้าเป็นผักที่คนไทยนิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย คะน้าเนี่ยแบ่งได้เป็นสามประเภท ก็คือคะน้าใบกลมนะคะ คะน้าใบแหลม อ่า แล้วก็คะน้ายอด เห็นไหม อ่า ครูไม่อ่านนะ ครูมาสรุปใจความสำคัญด้านล่างเลย เขาบอกว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือต้องการทำให้เรารู้จักว่าคะน้าในประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งหมดสามชนิดได้กัน อ่า สามชนิดด้วยกันนะคะ ได้แก่คะน้าใบกลม ใบแหลม แล้วก็คะน้ายอด อุดมไปด้วยวิตามินซี อ่า แล้วก็มีแคลเซียมสูง ต่อไปนะคะ หน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนจะต้องตีความได้ อ่า ตีความได้คืออะไร บอกความหมายที่แฝงอยู่ อ่า บอกความหมายที่แฝงอยู่นะคะ ว่า บางทีผู้เขียนเนี่ยเขาไม่ได้เขียนแบบตรงๆออกมานักเรียน เขาก็จะมีความในแฝงอยู่นิดๆ อ่า ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะคะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสู่อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเง่าว่าโง่ อ่า ใจความสำคัญของบทกลอนเนี้ยก็คือให้นักเรียนเนี่ยเห็นความสำคัญของการอ่านหนังสือใช่ไหมคะ อ่า ชี้ให้เราเห็นถึงผลดี การที่อ่านหนังสือได้ แล้วก็ผลเสียของการที่เราทำไมคะ ไม่รู้หนังสือ อ่ะ ต่อมานะคะหน้าที่ สี่สิบห้า นะ หน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ ข้อที่สามนะ เมื่ออ่านหนังสือแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้วิจารณญาณได้ อ่า การใช้วิจารณญาณก็คือการคิดไตร่ตรองหาข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเท็จจริง อ่า อะไรเป็นข้อคิดเห็นของคนเขียน อะไรเป็นเรื่องจริง อ่า ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือเรื่องโรคเอดส์นะคะ อ่า เรื่องโรคเอดส์นะ ข้อเท็จจริง นักเรียนดูข้อเท็จจริงเลยนะ ครูไม่อ่านนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือ โรคเอดส์เป็นปัญหาในสังคมทุกวันนี้ เพราะว่ามันไม่มียารักษา ข้อคิดเห็นก็คือทุกคนต้องร่วมใจกัน อ่า ให้โรคเอดส์เนี่ยหายไปโดยเด็ดขาด ไม่ให้เกิดโรคเอดส์นะคะ จุดมุ่งหมายของผู้เขียนคืออะไร อืม ขอความร่วมมือในการกำจัดโรคเอดส์ ความรู้สึกของผู้เขียนก็คือห่วงถึงสถานการณ์โรคเอดส์ที่แพร่กระจายไปยังทั่วโลก อ่า คุณค่าของเรื่องนี้คืออะไรคะ ทำให้เราเนี่ยรู้จักระมัดระวังเรื่องโรคเอดส์นะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปไปเจอคลิปหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ คลิปที่ สี่ นะ